ในยุคที่ เอ ไอ โอ้โห มันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ แล้ววงการการศึกษาก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันถึงแถลงการณ์ที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆ จากโรงเรียนบ้านหัวดอยครับ เขาได้วางจุดยืนเรื่องบทบาทของ เอ ไอ ในการเรียนรู้ได้แบบคมกริบแล้วก็น่าสนใจสุดๆ ไปเลย เอาละครับคำถามนี้แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ลองคิดภาพตามนะครับ ในโรงเรียนของเราเนี่ย เอ ไอ มันควรจะเป็นคนสร้าง หรือเป็นแค่เครื่องมือกันแน่ มันควรเป็นผู้สร้างสรรค์กระบวนการเรียนรู้ขึ้นมาเลย หรือว่าเป็นแค่เอ่อผู้ช่วยที่คอยรับใช้เรา โอ้โห นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกสถาบันการศึกษาตอนนี้ต้องตอบให้ได้เลยนะครับ และสำหรับคำถามเมื่อกี้นี้โรงเรียนบ้านหัวดอยเขามีคำตอบที่ต้องบอกว่าชัดเจนและหนักแน่นมากๆเลยครับ ประโยคนี้แหละครับคือแก่นของแนวคิดทั้งหมดของเขาเลย มันเหมือนการประกาศจุดยืนเลยนะว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนกุมบังเหียนทิศทางการเรียนรู้ที่แท้จริง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกในส่วนแรกกันเลยดีกว่า ว่าจุดยืนที่ว่าชัดเจนเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วโรงเรียนนี้เขามองเทคโนโลยี เอ ไอ ว่าเป็นอะไรกันแน่ คือหัวใจหลักของจุดยืนเขาเนี่ยง่ายมากเลยครับ ทุกอย่างเริ่มต้นที่คน ย้ำนะครับว่าคนไม่ใช่เทคโนโลยีเลย โมเดลการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากอัลกอริทึมอะไรทั้งนั้น แต่มันเกิดจากการคิด การวิเคราะห์ แล้วก็การสร้างสรรค์ร่วมกันของครูและนักเรียนล้วนๆเลยครับ เอ๊ะ ไล่คำว่าพิมพ์เขียวที่โรงเรียนเขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อ่ะ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้รากฐานที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ที่บอกว่า เอ ไอ ต้องคอยรับใช้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง แล้วที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ พิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้ไปนั่งร่างกันในห้องประชุมสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันหยั่งรากลึกแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาจากโลกของจริงเลย จากสภาพแวดล้อมจริง ๆ วัฒนธรรมจริง ๆ แล้วก็ชีวิตจริง ๆ ที่อยู่รอบตัวนักเรียนและคุณครูเลยครับ ลองดูส่วนประกอบพวกนี้สิครับ โอ้โห จะเห็นเลยนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของคน เรื่องของวัฒนธรรม แล้วก็ชุมชนล้วนๆเลยนะ ตั้งแต่ระบบนิเวศรอบๆ โรงเรียน การมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ ไปจนถึงการเรียนรู้ที่มันเชื่อมโยงกับคุณค่า และภูมิปัญญาดั้งเดิมของเรา นี่แหละครับคือหัวใจหลักที่เทคโนโลยีต้องเข้ามาสนับสนุน ไม่ใช่เข้ามาแทนที่ โอเค พอเราเห็นภาพพิมพ์เขียวที่มนุษย์เป็นคนสร้างแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้ว เอ ไอ ล่ะ มันไปอยู่ตรงไหนของภาพนี้ อ่ะ ในส่วนนี้เราจะมาดูบทบาทที่แท้จริงของมันกันครับว่า เขากำหนดไว้ว่ายังไง ภาพนี้ผมว่ามันเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะ คือฝั่งมนุษย์เนี่ยเป็นผู้คิดผู้ออกแบบเป็นต้นทางของทุกอย่างเลย ส่วน เอ ไอ คือเครื่องมือที่เข้ามาทีหลัง มีหน้าที่แค่เอาสิ่งที่มนุษย์สร้างนี่แหละ ไปต่อยอดไปตกแต่ง หรือไปช่วยเผยแพร่ให้มันไปได้ไกลขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ใครตั้งครับ มนุษย์เป็นคนตั้งไว้ เป็นการแบ่งหน้าที่ที่โอ้โหชัดเจนมากๆ แล้วถ้าจะให้ลงรายละเอียดลึกไปอีกว่า แล้ว เอ ไอ มันทำอะไรกันแน่ในโมเดลนี้ อ่ะ นี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลยครับ เช่น ไปสร้างภาพประกอบสวยๆ ให้กับเนื้อหาที่ครูและนักเรียนคิดขึ้นมาแล้ว หรือใช้อัลกอริทึมช่วยโปรโมทช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ไปถึงคนเยอะๆ เห็นไหมครับว่ามันคือบทบาทของผู้สนับสนุนจริง ๆ เลย ไม่ใช่ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์เลยแม้แต่นิดเดียว ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกันหน่อยดีไหมครับ เพราะว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ในรั้วโรงเรียนนะ แต่มันสะท้อนไปถึงภารกิจและวิสัยทัศน์ที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย เมื่อเราเลือกที่จะให้มนุษย์เป็นคนคุมเกม เป็นคนควบคุมเทคโนโลยี คือเป้าหมายของปรัชญานี้เนี่ยมันไปไกลกว่าแค่ในโรงเรียนเยอะเลยครับ มันคือการพยายามสร้างคุณค่าให้กับการศึกษาและวัฒนธรรมไทยของเรานะ มันคือการบอกให้ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย เรามีระบบการศึกษาที่มีคุณค่าในตัวมันเองอยู่แล้วนะ และที่สำคัญที่สุดเลย คือการยืนยันอำนาจของมนุษย์ในการเป็นผู้กำหนดทิศทาง เราไม่ใช่ผู้ตามเทคโนโลยี และนี่แหละครับ คือประโยคที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้แบบทรงพลังที่สุดแล้ว มันเหมือนการประกาศอิสรภาพทางความคิดเลยนะว่า เรานี่แหละจะเป็นผู้ชี้นำการใช้เทคโนโลยีอย่างมีเป้าหมาย เราจะไม่ปล่อยให้เทคโนโลยีเป็นฝ่ายลากเราไป เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นเหมือนข้อความที่โรงเรียนเขาอยากจะส่งไปถึงสังคม ไปถึงสาธารณชนเลย เพื่อปกป้องคุณค่าที่เขามองว่ามันสำคัญที่สุดในกระบวนการทั้งหมดนี้เลยครับ หัวใจของข้อความนี้ง่าย ๆ เลยครับ คือการขอความเคารพ โรงเรียนเขาขอให้สังคมช่วยให้เกียรติกระบวนการทำงาน การคิดการสร้างสรรค์ของทั้งครูและนักเรียน และที่สำคัญคือ อย่าลดทอนคุณค่าของผลงานที่มันเกิดมาจากสมองและสองมือของพวกเขา ด้วยการไปเหมารวมว่า อ๋อ ทั้งหมดนี่ เอ ไอ ทำ และสุดท้ายนี้จริง ๆ ครับ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่มันชวนให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับ ซึ่งมันก็ขยายแนวคิดของโรงเรียนบ้านหัวดอยเนี่ย ให้กลายมาเป็นความท้าทายของพวกเราทุกคนเลย ว่าในวันที่เทคโนโลยีกำลังวิ่งไปข้างหน้าแบบไม่หยุดยั้งขนาดนี้ มันมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์อะไรบ้าง ที่เราจะยืนหยัดและเลือกที่จะปกป้องมันเอาไว้